โอ้ ว้าวอยู่พี่กระเกิด อ้าว อุ้ยเป็นไง ปาดครับ ปาดจะไข่นี่ งามๆเลยไง อุ้ย อุ้ย พี่ พี่อุ้ย โอ้ยไง ไง นี่พี่ยาวลงมาผีเลยครับ เด็กกำนั่น พี่ ครับสวัสดีครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดนี่ดิในกระตาได้มาครับ นี่เห็ดเผิงซาด อืม ดอกงามๆเลย ฝากพี่น้องให้กำลังใจ อันนี้อยู่ในคลิปสั้นเด้อครับนี่คลิปสั้นที่เป็นระโงกหลายๆฝากพี่น้องให้กำลังใจ จังไดกะไปย่างหาเห็ดน้ำกันวะนะครับ ในป่าครับในป่าในป่าเลย หกแน่จักหน่อย นี่ ดอกงามอยู่ เป็นดอกบานครับ บานกับบานไม่ไหมเนาะ ดอกตูม สองตูม มีอีกปะ หาอีกครับ อะไร อุ้ย ดอกงามอยู่ นะ มา สองครับ เห็ดเผิงสาดโอ้ งาม เตรียมกัน เห็ดตะไคร้ครับ อุ้ย เห็ดตะไคร้งูบักไงนึง งามดอกงามพี่ พี่พี่พี่ ตรงนี้ โอ้ยจุ่มนี่ โอ้ยเอาเลย เอาเลยครับ ได้ครึ่งเดียวพอแล้ว แล้ว <laughs> ไปครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ย จุ่มจักดอกนี่ มึงเนี่ย บาดมาคืนนี่แหละนี่ งามอยู่ได้งามอยู่ ปาด <laughs> เป็นจุ่มแบบไงเลยครับ มันมัน ยังได้กับฝาก หอมอยู่ ฝากพี่น้องไว้เด้อครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจไป อยู่ลุ้นน้ำกันครับ เห็ดอันนี้กินได้เด้ครับ เห็ดเผิงเรียกคนพาเอิญเห็ดเผิงอัน แง่ว่าสั่นครับ กินได้ครับ แต่ขมเด้ ถ้าแกงแต่มันนี่ ขมแบบนี่เลยครับต้องเอาไปแกงเหมือดกับ เห็ดชนิดอื่นครับ ไปแกง ใส่เห็ดชนิดอื่นนี่แซ่บ ขมอำลำทันที อุ้ยเห็ดละโงกเห็ดละโงก ว้าว ป๊าดครับป๊าด อุ้ยอุ้ย อุ้ย พี่ พี่อุ้ย โอ้ยแม่ นี่พี่ยาวลงมาผีเลยครับ เด็กซ้ำนั่น พี่ โอ้ มันมัน ไข่เห็ดละโงกเหลืองครับว้าว มองเคยได้ครับเอาพกไว้มัน หน่อยโพด เอาตะไคร้ใหญ่เนาะครับ อืม ถ้าแม่นอันออกจากไข่ นี่ห้อยเพิ่นมากอดนี่ห้อยเหยียบนี่ ถ้าแม่นออกจากไข่กระสิอุ้ยสักหลากเลยแหละ มันติดอยู่หน่อยเลย สาม เป็นแถวเลยเด้อครับนี่ ฮะ มันไข่ แม่จุบนี่ถ้าเป็นออกจากไข่นี่ สักลากอยู่ กำลังเกิดเนาะ เห็ดละโงกกำลังเกิดครับ นั่น ฟังเสียงรถ เห็ดละโงกเหลืองครับอันนี้ ปลุกเนาะ ปลุกไปครับ เดี๋ยวยังตรงนี้ในกระตา ซูซู อุ้ยเครื่องตาแล้วครับเครื่องตาแล้ว โอ้ ว้าวอยู่พี่กระโดด อ้าว โอ้ยเบิ่งแน่ ป๊าดครับ ป๊าดจะไข่นี่ งามๆเลยไง โอ้เห็ดละโงก แม่นบ่นั่นนี่ถอยทางนี้ โอ้ โอ้แต่สะออนแท้ อือ มื้ออื่นนี่เบิ่งมาเบิ่งไกลๆครับมื้ออื่นนี่ออกจากไข่ ต่างสักลากเลยล่ะครับนี่ มองนี่ไข่ใหญ่เด้อครับ นี่ไข่เห็ดละโงกเหลือง ซ้ำไข่เห็ดละโงกขาวเลย งามเนาะ มามาถือมือมาน มาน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  ใส่กระตาได้เลยครับตรงนี้พุ่นนะ อู้เครื่องกระตาแล้ว โซ่อีกรอบนึง อ๋อสองอุ้ยสอง ตะไคร้ เนี่ย ตะไคร้กับจุ่มงามครับ โอ้ยไง ตื่มกัน นี่สองจุ่มครับ จุ่มพวกนี้มาเอา ดูนะครับ มันมัน พอได้พี่น้องเบิ้ง มันมัน ครับเอาอีกครับ สามจูมยื่นสามดอก นี่ ใส่ โมเมนต์ ตกขามันเลย โมเมนต์ครับ แม่นบ่ เด็ ตื่นกัน นี่ หลายอยู่ครับ เห็ดตะไคร้รอบนี้ก็เกิดหลายอยู่ อันนี้ออกจากไข่แล้ว อู้ถ้าซุ่มเป็นไข่ซ้ำนี่เนาะก็สีดู มืออื่นมารุ่นอีก มาเทือมัน มาเทือมืออื่นมันเหลือ ดอกน้อยๆแต่ก็งามอยู่ แม่นเห็ดเผิ่งขมหรือเผิ่งหวานเนาะครับอันนี้ พี่น้องว่าขมหรือหวานครับ แต่คล้ายๆเห็ดเผิ่งหวานไหมอันเพิ่นว่าไหม นี่ แม่นบ่ครับอันนี้ ดอกสีดำ แม่นบ่พี่น้องคอมเมนต์บอกกันเด้อครับ ทรงคือแต่กิน แต่กิน กินคล้ายๆเห็ดผึ้งนี่ดมมาเดี๋ยวอัน พี่น้องคอมเมนต์บอกกันครับแต่ว่าลองสิลองซิมึงอยู่ นะมันๆเพื่อ ได้อีก เพิ่นปาดเลย เพิ่นปาดเบิ่งบ่ อุ้ยเห็ด ระโงกขาวเด้ครับนี่ หอม เห็ดระโงกอยู่อันนั้นเพิ่นปาด เพิ่นปาด เห็ดโอ้เห็ดตะไคร้ ตะไคร้เขียว ดอกงามอยู่ อ่ะจังได้ก็ฝาก ฝากฝากฝาก เบิ่งในกระตาน้ำ <laughs> เบิ่งในกระตาครับ ฝากไว้น้ำเพียมหน่องนี่เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ก็ สั้นอยู่บ่ประมาณสิบสิบนาทีบ่ครับ แม่นอยู่ <laughs> สิว่าสิบนาทีบ่เนาะเลยฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับจังพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ